เมื่อวันที่ 29 ตุลาคม 2564 เวลา 8:30 น.นายสันติภัทร โคจีจุน ศึกษาธิการจังหวัดนครศรีธรรมราช นางปราณี คู่มณี รองศึกษาธิการจังหวัดนครศรีธรรมราช นางสาวพัชรดา ลิขิตการ ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนครศรีธรรมราช และคณะ ได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมจุดฉีดวัคซีน Pfizer สำหรับนักเรียน ณ จุดฉีดวัคซีนโรงเรียนปากพนัง อำเภอปากพนัง จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีดร.สุภาพเต็มรัตน์ ผู้อำนวยการโรงเรียนปากพนัง และคณะครูโรงเรียนปากพนังได้ให้การต้อนรับคณะ ซึ่งก่อนจะไปยังจุดฉีดวัคซีนที่จัดไว้ ท่านศึกษาธิการจังหวัดนครศรีธรรมราช ได้พบปะพูดคุยและแลกเปลี่ยนแนวคิดในการบริหารจัดการสถานศึกษาในช่วงที่เชื้อโรคระบาดรุนแรงขึ้น จากนั้นจึงไปเยี่ยมชมและให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์จากโรงพยาบาลปากพนัง ซึ่งนำทีมโดยนายแพทย์สมเกียรติวรยุทธการ นายแพทย์ชำนาญการรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงพยาบาลปากพนัง โดยในวันนี้ฉีดวัคซีนให้กับนักเรียนระดับมัธยมและอาชีวศึกษา ได้แก่วิทยาลัยเทคโนโลยีทักษิณอาชีวศึกษา วิทยาลัยอาชีวศึกษาปากพนัง โรงเรียนเทศบาลปากพนัง และโรงเรียนปากพนัง ก่อนกลับท่านศึกษาธิการจังหวัดนครศรีธรรมราชยังได้แวะทักทายและพูดคุยกับนักเรียนที่มารอรับการฉีดวัคซีน และท่านเดินทางกลับเมื่อเวลา 10:30 น.